เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่มีรายการข่าวเป็น double episode นะฮะ ก็คือวันที่ สาม แล้วก็วันที่ สี่ ซึ่งในที่สุดเราก็จะทันเรียบร้อยแล้วนะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ ห้า ก็จะเป็นข่าวประจำวันตามวัน แล้วก็มาตอนเช้าปกตินะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ผมจะพยายามทำให้ได้ step เดิม ช่วงเวลาเดิมทำทุกอย่างให้กลับคืนสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุดนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ ประเด็นแรกสำหรับวันนี้นะ เราทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยโลกของเราอยู่ในสภาวะสงครามนะครับ ประเทศรัสเซียทำการบุกยูเครนนะฮะ และทั้งโลกก็ประณามการกระทำนี้ ซึ่งอุตสาหกรรมเกมเนี่ยก็ออกตัวมาประสานเสียงกันในการต่อต้านแล้วก็ประณามการกระทำของรัสเซียในครั้งนี้ครับ ตั้งแต่ทีมพัฒนาเกมใหญ่เล็กเนี่ยออกมาให้กำลังใจผ่านโซเชียลมีเดียนะ หรือมีการทำโครงการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสงครามนะครับ แลกกับ benefit เล็กๆ น้อยๆ เท่าที่จะทำได้ เช่นว่า creator ของเกม Doom สอง เนี่ยก็ออกมาทำแคมเปญว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าระดมทุนได้จำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยจะสร้างฉากใหม่ให้กับเกม Doom สอง ด้วยนะ ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ หรือแม้กระทั่งการบอยคอตการกดดันด้านต่างๆนะครับ เช่นแพลตฟอร์ม จี โอ จี กับ ซี ดี Projekt Red นะครับ ก็ยกเลิกการขายเกมในรัสเซีย หรือแม้กระทั่งเกมฟุตบอลนะฟีฟ่าก็ถอดทีมชาติรัสเซียออกจากเกมด้วยครับ ล่าสุดนี้ครับมีรายงานเกี่ยวกับเกม Developer ที่ติดอยู่ในกรุงเคียฟนะครับ รายงานโดยเว็บไซต์ เกมอินดัสทรี ดอท บิส นะครับ เมืองเคียฟนี่เป็นเมืองหลวงของยูเครนเป็นเมืองใหญ่นะฮะเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการอยู่ในสภาวะสงครามเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตัวเขาเนี่ยมีชื่อว่าอเล็กซ์โมลอดิกนะครับ อยู่ในเมืองเคียฟกับแฟนสาวที่มีชื่อว่าเทคุดเนสโซวานะครับ ตัวเขากำลังสร้างเกมที่มีชื่อว่า Puzzle for Clef นะครับ ถ้าอ่านผิดผมขออภัยนะ C L E F นะครับ Puzzle for แล้วก็ C L E F Clef นะครับ เป็นเกม ทู ดี Puzzle Adventure ผจญภัยล่าสมบัตินะครับ ตัวอเล็กซ์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกวันแรกที่มีการทิ้งระเบิดเนี่ยอเล็กซ์ทำงานอยู่ช่วงกลางคืนนะก็สมกับเป็น developer จริงๆนะที่อยู่ตอนดึกนะพอได้ยินเสียงระเบิดไกลๆเนี่ยเขาต้องไปปลุกคนอื่นให้ตื่นขึ้นนะช่วงแรกๆวันแรกๆก็ทำใจยากมากที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ดีๆดำเนินชีวิตประจำวันอยู่ปกติ อยู่ดีๆก็ต้องเข้าสู่สงครามไปเฉยเลยนะแต่หลังจากนั้นตั้งสติได้ก็ต้องมาหาวิธีการเอาตัวรอดนะครับโดยตัวอเล็กซ์เนี่ยนายอเล็กซ์เขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะก็เหมือนกับน่าจะเป็นเหมือนกับหอพักอะไรแบบนี้มั้งที่มีห้องเยอะๆแล้วก็มีคนอยู่รวมๆกันเป็นจำนวนมากห้องเช่าอะไรแบบนี้นะหลังจากที่เริ่มมีการทิ้งระเบิดกันเนี่ยผู้คนก็เหมือนกับย้ายของออกมาจากห้องตัวเองครับแล้วก็มาอยู่ที่ระเบียงทางเดินนะห้องโถงของตึกเพราะว่า ทุกๆห้องเนี่ยมันอยู่ติดริมตึกแล้วก็ติดหน้าต่าง ถ้าเกิดว่ามีลูกหลงเป็นระเบิด หรือว่าเป็นกระสุนอะไรเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะจะตายกันหมดนะก็เลยยกข้าวของออกมาอาศัยรวมกันอยู่ในทางเดินของหอพักนะครับ พอมีการสอบถามว่าเอาแล้วทำไมไม่หนีไป เพราะว่ามันมีข่าวว่าประชากรเมืองเคียฟเนี่ยจำนวนเป็นแสนแสนคนนะหลบหนีออกมานะเขาก็บอกว่ามันไปไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวเขาเองกับแฟนเนี่ยลำพังสองคนอาจจะหนีได้ แต่ว่าครอบครัวของพวกเขาเนี่ยไปด้วยไม่ได้นะไม่อยากจะทิ้งครอบครัวไปเอาตัวรอดเขาก็เลยต้องหาวิธีว่าเออจะทำยังไงถึงจะอยู่ในเมืองได้นะก็เลยเริ่มไปกักตุนข้าวของเครื่องใช้แล้วก็อาหารนะเพราะว่ามีคนจำนวนมากในเมืองเคียฟเนี่ยก็ยังเลือกที่จะปักหลักอยู่ในเมืองเช่นกันนะไม่ยอมหนีออกไปด้านนอกนะซึ่งก็ทำให้บรรยากาศวุ่นวายร้านค้าผู้คนก็เนืองแน่นกันเลยทีเดียว ตัว Publisher ของเกมของเขาอะนะครับมีชื่อว่า Freedom Games นะครับก็ช่วยเหลือ dev ของตัวเองอย่างเต็มกำลังอย่างสุดความสามารถครับมีการส่งของเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะเป็นไฟฉายนะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเมืองทั้งเมืองทุกตึกจะต้องปิดไฟหมดนะเป็นสถานการณ์เคอร์ฟิวนะครับคือถ้าเปิดเอาไว้เนี่ยมันเป็นการชี้เป้าให้กองทัพรัสเซียสามารถที่จะยิงถล่มหรือทิ้งระเบิดอะไรได้นะรวมไปถึงตัว Publisher เองก็เลื่อนกำหนดการส่งงานแบบไม่มีกำหนดอีกด้วยนะนี่ก็ช่วยไม่ได้อันนี้มันก็ต้องเลื่อนจริงๆนะถ้านายจะยังไม่เลื่อนนี่ก็สู้โลกเกินไปแล้วนะชีวิตความเป็นอยู่ของคนในเมืองครับไม่ว่าใครจะพยายามทำอะไรนะสมาธิในหัวเรื่องก็จะวนเวียนอยู่กับการทิ้งระเบิดแล้วก็สถานการณ์สงครามตลอดเวลาเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุตรงไหนห่างไกลจากจุดที่ตัวเองอยู่จะโดนหรือไม่โดนแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีญาติพี่น้องอยู่ในบริเวณนั้นมีคนที่เรารักเพื่อนฝูงมิตรสหายอยู่ในบริเวณนั้นก็ต้องมีการพยายามที่จะติดต่อส่งข่าวกันครับว่าเฮ้ยหลบนะมันเกิดอะไรตรงนั้นตรงนี้นะเพื่อที่จะให้ทุกคนปลอดภัยที่สุดนะครับอเล็กซ์ยังเล่าให้ฟังอีกว่าคนในวงการเกมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง dev ของทางฝั่งยุโรปตะวันออกนะที่พูดภาษารัสเซียเนี่ยเขาก็รู้จักกันดีนะก็มีความคุ้นเคยกันพูดคุยกันอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็น Discord หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย dev รัสเซียเนี่ยมีแต่คนบ่นว่าเฮ้ยทำไมกูเบิกเงินออกจาก Steam ไม่ได้วะโวยวายกันใหญ่อันนี้มันเป็นมาตรการ sanction ทางเศรษฐกิจนะครับที่มีต่อประเทศรัสเซียนะครับก็คือมีการ freeze asset ก็คือหยุดการไหลเงินจากสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินใดๆของคนที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียหรือว่ารัฐบาลรัสเซียนะถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเส้นสายเป็นท่อน้ำเลี้ยงรัฐบาลเนี่ยก็จะถูกกดดันทางการเงินทั้งหมดนะครับซึ่งบางคนเนี่ย dev บางคนจากรัสเซียก็ไม่สนใจอะไรเลยนะบางคนก็บอกว่าไม่อยากจะยุ่งนะซึ่งตัวอเล็กซ์เองบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ยุ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณเป็นคนต้นเรื่องคุณเป็นคนก่อเรื่องแล้วก็สถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เวลาที่ใครจะมาพูดว่า ผมเป็นกลางผมวางเฉยมันไม่มีความเป็นกลางในเรื่องทำนองนี้นะครับท้ายที่สุดครับอเล็กซ์เองก็บอกว่าเขายังตัดสินใจที่จะอยู่ในเมืองต่อไปฮะแล้วก็หวังว่าให้กองทัพยูเครนเนี่ยเอาชนะกองทัพรัสเซียได้เพราะว่าหลังจากที่มีการปะทะกันมาหลายวันแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆกองทัพรัสเซียมันก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าเพราะว่ากองทัพบ้านเขาก็สู้ได้นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าใครอยากจะช่วยเหลือสนับสนุนประเทศของเขาหรือว่าตัวเขาเนี่ยก็ขอให้บริจาคไปที่กองทุนของกองทัพยูเครนเป็นธนาคารแห่งชาติยูเครนนะครับแล้วเขาก็มีลิงก์ทิ้งไว้ให้นะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของวงการเกมที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์โลกนะเราอยู่ในโลกเดียวกันยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นก็รับฟังมันไว้บ้างแล้วกันนะเป็นเกร็ดนะครับประเด็นที่สองวันนี้ครับสถิติล่าสุดของ Elden Ring ครับหากไม่นับ Call of Duty แล้วก็ FIFA พวกเขากลายเป็นเกมที่เปิดตัวได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนเกาะอังกฤษนับตั้งแต่การวางจำหน่ายของ Red Dead Redemption สอง เมื่อตุลาคมปี สองพันสิบแปด ครับและขายดีกว่า Horizon Forbidden West ถึง สองจุดห้า เท่าด้วยกันรายงานนี้มาจากข้อมูลของเว็บไซต์ จี เอส ดี หรือว่า Game Sale Data นะครับระบุว่ายอดขายของ Elden Ring เนี่ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น Digital Download แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการขายบน Xbox ก็เป็นการโหลดเช่นเดียวกัน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการขายบน พี ซี เป็นการดาวน์โหลดส่วนของ PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า เนี่ยยอดดาวน์โหลดเป็นสัดส่วนเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยอดขายทั้งหมดของ Elden Ring นะครับแบ่งออกมาตามแพลตฟอร์มเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแบ่งได้ตามนี้ว่าเป็นยอดขายมาจาก PlayStation ห้า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นยอดขายจาก พี ซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยอดขายจาก Xbox รุ่นต่างๆ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นยอดขายจาก PlayStation สี่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้ารวมเอายอดขายของ PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า เนี่ยแพลตฟอร์ม PlayStation ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ Elden Ring มียอดขายสูงสุดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของ Elden Ring เลยนะเกมในตำนานก็คู่ควรกับความสำเร็จแล้วนะครับประเด็นข่าวที่สามครับรายงานล่าสุดจาก Famitsu ครับแจ้งมาว่าหลังจากการทำตลาดบนดินแดนอธิอุทัยมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี ตอนนี้คอนโซลจาก Microsoft อย่าง Xbox ทุกรุ่นนะครับมียอดขายรวมกัน สองจุดสาม ล้านเครื่องแล้วในประเทศญี่ปุ่นโดยยอดเนี่ยแบ่งออกเป็นดังนี้ครับ เครื่อง Xbox รุ่น Original เนี่ยมียอดขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เครื่อง เครื่อง Xbox สามหกศูนย์ เนี่ยมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เครื่อง เครื่อง Xbox One มียอดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เครื่อง ส่วน Xbox Series X และก็ Series S นะครับมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันยี่สิบสี่ เครื่องครับ ซึ่งเกมที่ขายดีที่สุดเนี่ยบนแพลตฟอร์มของ Xbox รุ่นต่างๆนะ ห้า อันดับอันนี้คือยอดในประเทศญี่ปุ่นนะ อันดับหนึ่งคือ Dead or Alive สาม ครับ ตั้งแต่เครื่องสมัย Xbox นะ ขายได้ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก๊อปปี้ อันดับสองเป็น Star Ocean สี่ ครับ เกมสมัยเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ ครับ ขายได้ สอง แปดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก๊อปปี้ อันดับ สาม เป็น Tale of Vesperia เกมสมัย Xbox สามหกศูนย์ ขายได้ สองแสนสี่พันสามร้อยห้า ก๊อปปี้ อันดับ สี่ เป็น Blue Dragon ครับ บนเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ ขายได้ สองแสนสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ก๊อปปี้ และอันดับ ห้า ครับ เป็น The Last Remnant ครับ ขายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก๊อปปี้ เป็นเกมสมัยเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ นะครับ จะบอกว่าน่ายินดีดีไหมนะแหมแต่มันคือการบุกข้ามถิ่นข้ามแดนนะ อันนี้ Microsoft ก็ต้องทำใจครับว่าถ้าอยากจะมาทำตลาดในประเทศที่มีคอนโซลเจ้าถิ่นอยู่แล้วอย่าง Nintendo Switch อย่าง PlayStation เนี่ยมันทำยากนะ แข่งกับ PlayStation เนี่ยยังพอลุ้นนะ แต่แข่งกับ Nintendo เนี่ยยากจริงๆนะครับในประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นมาดูประเทศไทยนะครับ มาทำตลาดประเทศไทยนะจะสบายใจกว่าเยอะเลยครับ คู่แข่งก็ไม่ค่อยมีนะฮะประเด็นข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ Netflix ครับทำการซื้อทีมพัฒนา Next Games Studio จากประเทศฟินแลนด์ครับ เพื่อเริ่มพัฒนาเกมอย่างจริงจัง เป็นวงเงินถึง หกสิบห้า ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทย สองพันสามร้อย ล้านบาทครับก่อนหน้านี้ทีมนี้เนี่ยมีผลงานในการทำเกมมือถือมาหลายต่อหลายเกม ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมที่ทำกับ Netflix ด้วยนะ ก็จะเป็นเกมที่ได้ license จากหนังมาไม่ว่าจะเป็น Stranger Things หรือว่า Walking Dead นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสตูดิโอที่มีความสัมพันธ์กับ Netflix มาอยู่แล้วยาวนานนะ แล้วก็ต้องมารอดูกันว่าผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไร ตัวเกมจะมีลักษณะที่จริงจังมากกว่านี้หรือไม่ ไม่ใช่ว่าแค่เป็นเกม mobile อีกต่อไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าธุรกิจวงการเกมเนี่ยมันมูลค่าสูงจริงๆ คนสนใจก็เยอะแล้วเม็ดเงินที่ต้องลงทุนก็เยอะนะ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่กลุ่มทุนนอกวงการ ถ้าเกิดว่าคิดอยากจะเข้ามาเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าการสร้างเกมมันไม่ถูกนะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ มันใช้ราคาสูง เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาในวงการเนี่ยก็จะต้องใช้เม็ดเงินมากสักเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะประหยัดมันก็จะเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็ต้องศึกษากันดีๆ ก่อนที่จะโดดเข้ามานะฮะก่อนจะจากกันไปขออนุญาตโปรโมทประชาสัมพันธ์เล็กน้อยกับงานพอดแคสต์รายการใหม่ของผมนะครับ Level Up นะครับ The Level Up Show นะเป็น Channel YouTube ที่เราจะพูดคุยกันเรื่องวงการเกม มีการเชิญบุคลากรในวงการเกมมาวันนี้ออกอากาศทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์อย่าลืมไปกดติดตามทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมไปหาเกมอินดี้เล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ